เป็นคนแต่งเพลงนี้
เป็นคนแต่งเพลงนี้ให้
อืม
ครับผม
อืม
ซึ่งชื่อเพลงคือ
คนช้ำที่อัมพวาครับ
นี่ไง
อ่า
คนช้ำที่อัมพวาเพราะเรื่องเกิดที่
อัมพวา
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 แล้วเพลงนี้
แล้วก็เป็นคนช้ำที่มุมพระเอกเมื่อกี้ที่เล่าใช่ไหม
ใช่เจอพอมาเจอคนรักเก่าของเราที่แบบนอกใจเราแล้วก็แบบโอ้โหเกิดเพลงนี้ขึ้นมาตั้งแต่ต้นเรื่องเลย
อืม อืม
แล้วเพลงนี้มันจะมีกิมมิคตรงท่อนฮุกที่เขาแบบครูสลาเอาสัญลักษณ์ของของปลาทูเนี่ยที่เป็นสัญลักษณ์ของอัมพวาเนี่ยมาอยู่ในท่อนฮุกด้วย
อืม เออ
อืม
ใช่ครับ
ตอนพี่ร้องอ่ะพี่ร้องในมุมของตัวละครร้องเลยปะ
ไม่ขนาดนั้น
อืม
ร้องในความที่เราอยากร้องเพลงลูกทุ่ง
อืม
อืม
ก็ก็ได้ได้ฟื้นความเป็นลูกทุ่งมาจากเพลงนี้ด้วย
อืม คุณสลาสวัสดีครับเชิญ
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ
ครับ เชิญคุณสลาครับ
เชิญเลยค่ะครูขานั่งเลยค่ะ
ครูไปหลงกล
เมื่อเมื่อสักครู่นี้ครูได้ยินที่น้องกันพูดถึงไหมคะ
รายการนี้ได้ยังไงครับ
ได้ยินตอนท้ายๆครับ
อ่าครูขาต้องบอกลูกศิษย์คนนี้ก่อนเป็นยังไงบ้างกับลูกศิษย์คนนี้คะ
น่ารักครับ
น่ารักร้องเป็นยังไงเขา
น่ารัก คือว่าเขาร้องเพลงได้ทุกแนวนะ
ค่ะ
โดยเฉพาะกับลูกทุ่งนี่ไม่เคยไม่เขินเลย
อืม
<laughs> แค่ว่าจะยืนอยู่ในพื้นที่ไหนแค่นั้นเองนะฮะแล้วก็อย่างกันนี่
ค่ะ
โดยโดยเส้นทางในในวัยเด็กของเขานี่มันเหมือนเฉียดกันไปเฉียดกันมาอยู่
ครับ
นะครับ
ครับ
เพราะว่าในวันที่ครูเข้ามากรุงเทพใหม่ๆมีการประกวดร้องเพลงแถวนี้นี่ก็จะได้ยินชื่อนี้พร้อมๆกับอิสรพงษ์
ค่ะ
อ๋อใช่ครับใช่ครับ
อื ม
<laughs> มันจะมาไล่ๆกันนะฮะแต่ไม่เคยเจอเจอน้อง
ครับ
ค่ะ
ครับ
จนอยู่มาวันหนึ่งก็เห็นที่เดอะสตาร์แล้ว
ครับ
ครับ
ซึ่งเขาบอกว่าจริงๆแล้วเพลงคนช้ำที่อัมพวาเนี่ยครูไม่ได้มาคุมร้องด้วยใช่ไหมคะแต่เขาได้ยินทุกอย่างเลยได้ยินหมดเลยว่าครูอยากจะสื่อสารอะไรเพลงมันออกมาแล้วสุดท้ายเขาก็ทำการบ้านออกมา
ใช่ ครับ
วันนี้ เราขอหน่อยแบบเราไม่มีโอกาสได้ฟังเจ้าของเพลงเลยที่แต่งเพลงสักนิดนึงได้ไหมคะครู
น้อง น้องอะทำให้เพลงเพราะขึ้นเยอะเลย
เอ้ยครู ลองสักนิดนึงได้ไหมคะ
คนใจไร้คู่ ไม่ต่างกับ ปลาทู คอหัก หน้าความจนเพื่อนมาทัก ไปตรวจคอให้หมอ ช่วยดาม อยากสูบเอาน้ำแม่กลองจนแห้งกลางไปล้างใจดำดำ เพื่อเธอเจอซากความทรงจำกับคนช้ำที่อัมพวา ถูกทำนองไหม
ถูกครับถูกครับถูกครับ
ขนาดไม่มีดนตรียังแบบสะกดเราขนาดนี้คิดดูดิ
เออเกรงไหมกันตอนตอนตอนฟังแบบ
เออ
demo มาแล้วเราหูเราต้องทำงานกับเพลงนี้
เครียดครับตอนแรกพอฟังแล้วก็
อืม
โอ้โหมันมีลูกเอื้อนหลายๆลูกที่เราเราไม่สามารถร้องแบบครูได้อะไร
อืม อืม
ครับ
คือเราก็พยายามแกะให้ได้ใกล้เคียงที่สุดนะครับ
ตอนครูแต่งเพลงนี้คุณ
อืม
คุณนึกถึงอะไรอะครับทำไม การเปรียบเทียบการอุปมาอุปไมยถึงออกมาเป็นแบบ
อืม
คือ
นี้ครับครู
หลายอย่างอยู่พอพอสมควรหนึ่งครูเป็น เอฟ ซี ของเพลงมนต์รักแม่กลอง
ครับ
อืม
เพราะว่าตั้งแต่ครูสอนคีรีศรีประจวบร้อง
ครับ
สาวงามบ้านบางคนทีมันแว่วอยู่เนี่ยแล้วเราก็สงสัยว่าบางคนทีคืออะไรโน่นนี่นั่นนะฮะ
ครับ
จนหลังๆมาได้ได้ไปเที่ยวอัมพวา และภาพที่เห็น ติดใจติดตาก็คือภาพเสื้อยืดและมีปลาทูคอหัก
อ่
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาเวลาพูดถึงอัมพวาปุ๊บครูจะมีภาพนี้ผุดขึ้นมาทันทีเลย
า
อืม
เห็นปลาทูคอหักทันที
เหมือนแบบเป็นเอกลักษณ์ที่เราเห็นแล้วเราจำได้
ใช่ครับ
แต่ว่า
คราวนี้ไม่ได้เขียนแค่เพลงอย่างเดียว แต่เล่นละครด้วยนี่เป็นตอนนี้เป็นดาราแล้วครูขา
รับเล่นละคร ครูครับโทษขอโทษนะครับนี่เรื่องแรกหรือ
ไม่ไม่ไม่เชิงครับพี่ตั้ม คือส่วนใหญ่จะไปรับเชิญ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เหตุผลในการไปก็สนิทหรือว่ารู้จักกับผู้กำกับหรือผู้
ครับ
อืม
เกี่ยวข้อง
ซึ่งซึ่งได้เข้าด้วยกันกับพี่กัน
เข้าด้วยกันครับเข้าฉากกับครูครั้งแรกเนี่ยเราก็กังวลว่าครูจะต่อบทไหมครับเพราะว่าครูไม่ค่อยเล่นละครใช่ไหมเราก็แบบอยากให้ครูแบบผ่อนคลายอะไรเงี้ย
อืม
ครับ
แต่ว่าไม่ต้องพี่ธงคือมายืนบีบข้างหน้าเลย
อืม
เอาแบบครูเลยเวลาครูอยากสอนลูกศิษย์อะอยากด่าลูกศิษย์ด่ายังไงบางทีบทบทบรรทัดเดียวนะแต่ครูก็จะขยี้บางคำที่มันใกล้เคียงกัน
อืม
ใช่แล้วมันเข้าปากของครูมากๆถูกต้องจนแบบน้ำอยู่ๆน้ำตาเราก็ซึมเองในซีนนั้นอะไรเงี้ยเป็นซีนที่แบบโอ้โหเราได้รับเขาเรียกว่าอะไรพลังจากครูเต็มๆครับซีนนั้น
อิมพอไว้ด้วย เออ
อืม
ให้ทั้งคู่ฝากผลงานกัน
ค่ะ
ก็
ให้การพูดนำร่องก่อนดีกว่า
โอเคได้ครับก็ตอนนี้ฝากละครนะครับมนต์รักแม่กลองก็ on air มาสักพักหนึ่งแล้วครับ
ครับ
เรื่องก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็มาดูกันว่าพอวันหนึ่งที่ทุยได้ไปเจอคุณครูแสงอรุณนะครับซึ่งเป็นคุณครูที่อยู่ในเรื่องแล้วก็มาปลุกปั้นทุยเนี่ยเขาจะโด่งดังได้จริงหรือเปล่าแล้วก็เพลงของครูจะเพราะขนาดไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมมนต์รักแม่กลองทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับหนึ่งทุ่มตรงทางช่องวันครับผม
ค่ะ
ครับ
ครูล่ะคะ
ครับ
คือว่ามนต์รักแม่กลองเป็นละครที่สวยที่งามแล้วก็มีกลิ่นอายของความเป็นไทยอยู่ในนั้นมีเพลงลูกทุ่งอยู่ในนั้นและก็วิถีไทยอยู่ในนั้นยุคหนึ่งสมัยหนึ่งเหมือนว่าผู้คนเคยผ่าน เหตุการณ์แบบมนต์รักแม่กลองครับอยากให้ดูครับ
ครูครับฝากถึงลูกศิษย์นักร้องลูกทุ่งหน้ามนหน้าใหม่
ค่ะ
<laughs> คนนี้
เวลาเห็นการร้องทีไรครูจะนึกถึงภาพเฮ้ยเขาเป็นลูกทุ่งที่พร้อมจะห่อหุ้มด้วยโชว์ที่สวยอลังการได้เลย
อืม
ครับ
เขาเป็นคนนั้นได้เลย
ค่ะ
โอเคแม่ยกเตรียมของพวงมาลัยหน้าเวทีได้เลยนับจากนี้ไปวันนี้ขอบคุณพี่กันและครูสลามาก
ขอบคุณมากนะครับครู
ขอบคุณค่
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ะขอบคุณ
ครับ
ครับ
ค่ะ ผู้ชมค่ะน้องสาวของเรารออยู่คนสวยคนนี้ค่ะ
อ่า
สายมู
เออ
สายเซ็กซี่
โอ้เขามา
ร้องร้องเพลงก็เพราะ
มาจากละครเรื่องเดียวกั
ใช่
นน้องสาวพี่กัน
แป้งล่ำ
แป้งร่ำ